สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเอ๋สิพามาเฮ็ดปลากะหรี่เด้อจ้ะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะ ยายก็สิพามาหมักปลาก่อนจ้ะพี่น้อง ปลานี่เฮาต้องล้างให้สะอาดเด้อจ้ะ ล้างให้หมดกลิ่นให้หมดเมือก อันยายสิล้างด้วยเกลือจ้ะ เอาเกลือมาล้างก่อน แล้วก็จั่งค่อยล้างน้ำสะอาดนะคะ นั่นแล้วเฮาก็จั่งค่อยสิมาหมักจ้ะพี่น้อง หมักนี่ก็บ่ได้หมักหยัง บ่ได้มีส่วนผสมหยังหลายจ้ะพี่น้อง มีเกลือจ้ะ ยายก็สิใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ พอใส่เกลือแล้วเนาะจ้ะ ก็สิมีเป็นผงอันขมิ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ มีผงขมิ้น ใส่ลงไปจ้ะ จ้ะ แล้วหลังจากนั้นเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาผสม ยายใส่มือเลยเด้อจ้ะ เพราะว่ายายล้างมือแล้วล่ะจ้ะ เฮาก็ให้เฮ็ดให้มันเข้ากันกับปลาจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาผสมส่วนผสมต่างๆ ใส่กันกับเนื้อปลาเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิปิดฝาหมักถิ่มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาหมักปลาเสร็จแล้วไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมาทอดจ้ะ ทอดนี่ให้ใส่อันน้ำมันอันร้อนเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ไฟแฮงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิให้ปลานี่สุก สุกแต่ภายนอกเด้อจ้ะ แบบว่าข้างในแบบว่าบ่ให้มันสุกคักนะจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลยสิทอดด้วยไฟแฮงจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ทอดให้เพิ่นสุกประมาณนี้ก็พอจ้ะ เพราะว่าเฮาสิได้เอาไปต้มใส่กันกับอัน ไปแกงใส่กันกับอันส่วนผสมต่างๆ อยู่แหมจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ให้เพิ่นสุกคัก ให้เพิ่นเป็นกรอบๆ แต่ภายนอกเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ปลาของยายที่ทอดไว้กะได้ที่พอดีเนาะจ้ะเนาะ บ่สุกคักเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันสิบ่ทันได้สุก เฮาสิให้มันกรอบเฉพาะข้างนอกจ้ะ โดยการใช้ไฟแฮงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปลาของยาย บัดทีนี้ยายก็สิมาเริ่มทำการเฮ็ดแกงกะหรี่เลยจ้ะ ยายสิใส่น้ำมันเก่าที่ยายทอดปลาเด้อจ้ะ ทอดหอมขาวก่อน ถ้าไผมีหอมแขกก็ใส่หอมแขกได้เด้อจ้ะ แต่ว่าของยายใส่เป็นหอมขาว หอมหัวใหญ่เนี่ยจ้ะ เพราะว่าอันพ่อใหญ่ลาวมักจ้ะ หอมขาว ผัดจนกว่าหอมเฮาจะเป็นสีน้ำตาลนะจ้ะ ออกเป็นสีน้ำตาลจ้ะ หอมที่ยายผัดไว้ก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายก็สิมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นผงยี่หร่าจ้ะพี่น้อง ผงยี่หร่าจ้ะ แล้วก็จะเป็นผงขมิ้นจ้ะพี่น้อง ผงขมิ้น แล้วก็ตามด้วยพริกป่นจ้ะพี่น้อง พริกป่นของยายมันบ่ค่อยเผ็ดเด้อพี่น้อง สีมันแดงซื่อๆ จ้ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง อย่างเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะ ยายก็สิมาใส่มันฝรั่งจ้ะพี่น้อง ใส่มันฝรั่งแล้วก็สิผัดมันฝรั่งให้เข้ากันกับอันเครื่องปรุงต่างๆ จ้ะ มันฝรั่งเข้ากันแล้วก็ใส่เป็นอันมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่เป็นเกลือนำจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือนำจักหน่อย เพราะว่าตอนเฮาหมักปลาเฮาก็ใส่เกลืออยู่แล้วเนาะจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็จั่งค่อยไปเติมน้ำจ้ะพี่น้อง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ยายสิใส่น้ำจ้ะพี่น้อง น้ำยายใส่เป็นน้ำร้อนนะจ้ะ มันจั่งสิเดือดไวนะพี่น้อง ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ รอให้น้ำเดือดจักรอบก่อนนะจ้ะ จั่งค่อยเอาปลาลงใส่ แล้วก็ปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง แล้วก็รอจนกว่ามันฝรั่งสุกจ้ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลงใส่เลยจ้ะพี่น้อง เอาปลาลงเลยจ้ะ น้ำเดือดแล้ว หัวปลา ให้ท่วมปลาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาบ่ได้คนเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลาเฮามันจะแตก เนาะ ใส่ปลาแล้ว เฮาก็ปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง รอจนมันฝรั่งเฮาสุกพู้นละจ้า แกงกะหรี่ปลาของยายสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนที่ยายจะปิดแก๊สเนาะจ้ะ ยายสิมาใส่พริกเขียวก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ก่อนที่เฮาสิปิดแก๊สแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่พริกเขียว แล้วก็ใส่ผักชีจ้ะพี่น้อง ใส่ผักชีลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ผักชีเสร็จแล้วก็สิเป็นอันสุกอันเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิปิดแก๊สเลยจ้า จ้าพี่น้อง แกงกะหรี่ปลาของยายก็ตักเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> ยายให้พ่อใหญ่กินตั้งแต่ถอนหัวมันก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเอ๋แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า